สวัสดีครับโชคเก้าชั้นแฟมิลี่นะครับวันนี้ก็มาดูต้นนี้นะครับเป็นไม้ ด่างนะครับลายสเตียนะครับกระจายทั้งใบนะครับ ต้นนี้เขาเป็นไม้หน่อที่แยกออกมานะครับ คือต้นเขาแทงหน่อออกมาประมาณได้สักประมาณ1เดือนนะครับ เราก็ทำการแยกหน่อออกมาโดยที่รากเขาติดอยู่ประมาณ 1-2 รากนะครับ ก็แช่น้ำหลังจากแยกแล้วก็ใส่วัสดุ ปลูกลงในวัสดุปลูกประมาณ1สัปดาห์นะครับก็ทำการ แช่น้ำไว้นะครับ1สัปดาห์นะครับ ตอนนี้เราเลี้ยงมาได้ประมาณเดือนที่2นะครับหลังจากแยกนะครับ เราจะมาดูว่ารากเขาได้ มีการ เดินของรากดีไหมนะครับ เพราะว่าใบใหม่เขายังไม่แทงขึ้นมาเลยนะครับก็เป็นแค่ยอดเก่าที่ช่วงนั้นที่เราแยกออกมาจาก ต้นตอนะครับ เดี๋ยวเราจะเทดูเลยนะครับ เพื่อดูว่า รากของเขาเดินเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้นเขา แข็งแรงนะครับ แต่เราอยากรู้ว่า หลังจาก2เดือนไปแล้วรากเขาเดินเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ ไม้หน่อ2เดือนนะครับ หลังจากที่แยกออกมาจากตอนะครับ ครับรากเขาเริ่มเดินแล้วนะครับ ตอนแรกมี รากนี้รากเดียวครับปัจจุบันก็เริ่มมีราก รอบๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ ใส่วัสดุปลูกเหมือนเดิมนะนี่รากเขานะขาวๆคือรากเขานะครับ ครับก็ถือว่ารากเขาเริ่มเดินแล้วครับอันนี้คือ เพื่อเอามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าประมาณ2เดือนเราแยกออกมานั้นรากเขาเดินไหมนะครับ สรุปก็คือรากเดินดีนะครับก็กำลัง มีรากที่2ที่3เดินออกมานะครับจาก โคนต้นนะครับ ก็ถือว่า ต้นนี้ก็มีโอกาสที่จะ เปิด ใบใหม่ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมวันนี้เราเอา ต้นนี้มาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ปลูกในวัสดุปลูกเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ